วีระเดือด แฉรัฐปล่อยเขมรฮุบที่ชายแดน ข่าวร้อนแรงที่สุดในวันนี้คงหนีไม่พ้นกรณีที่วีระ สมความคิด อดีตนักเคลื่อนไหวที่คนไทยรู้จักกันดี ออกมาโวยอย่างดุเดือดว่า รัฐบาลไทยปล่อยให้เขมรฮุบที่ในเขตชายแดนบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้ว จนกลายเป็นประเด็นสะท้อนความบกพร่องของรัฐที่สั่นสะเทือนทั้งแวดวงการเมืองและสังคมค่ะ เรื่องนี้ไม่ได้เป็นเพียงการร้องเรียนธรรมดา แต่กลายเป็นดราม่าที่จุดไฟเผาความรู้สึกของผู้คนที่หวงแหนอธิปไตยไทย การลงพื้นที่ของวีระในครั้งนี้ ถือว่าเป็นการหวนคืนสู่สนามเดิม หลังจากเมื่อเกือบ 15 ปีก่อน เขาเคยถูกทหารกัมพูชาควบคุมตัวบริเวณพื้นที่พิพาท แล้ววันนี้เขากลับมาอีกครั้ง พร้อมหลักฐานและการแจ้งความเอาผิดเจ้าหน้าที่รัฐ ตั้งแต่ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ไปจนถึงแม่ทัพภาคที่ 1 รวมถึงเจ้าหน้าที่กรมที่ดิน โดยข้อกล่าวหาหนักคือ การละเว้นหน้าที่ปล่อยให้เพื่อนบ้านเข้ามาครอบครองที่ดินในเขตอธิปไตยไทยอย่างไม่เกรงกลัวใคร ดิฉันในฐานะผู้หญิงที่ติดตามข่าวนี้ ต้องบอกตรงๆว่ามันทำให้รู้สึกทั้งโกรธและผิดหวังนะคะ เพราะสิ่งที่วีระตั้งคำถามคือ หากเจ้าหน้าที่รัฐไม่ทำหน้าที่ปกป้องชายแดนแล้ว ประชาชนธรรมดาอย่างเราจะเหลืออะไรเป็นหลักประกันว่า แผ่นดินนี้จะยังคงอยู่ในความดูแลของไทยต่อไป การปล่อยให้ต่างชาติเข้ามายึดถือครองที่ดิน แม้เพียงตารางเมตรเดียว ก็คือการตอกย้ำว่ารัฐอาจกำลังอ่อนแอและไร้ประสิทธิภาพค่ะ สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ร้อนแรงยิ่งขึ้นก็คือ วีระใช้ถ้อยคำตรงไปตรงมา ไม่อ้อมค้อม เขาแฉแบบไม่เกรงใจว่า เจ้าหน้าที่บางฝ่ายรู้ทั้งรู้แต่กลับหลับหูหลับตาปล่อยให้เกิดการล้ำเส้น และยิ่งพอมีภาพถ่ายและคลิปการลงพื้นที่เผยแพร่ออกมาในโลกออนไลน์ กระแสในโซเชียลก็ปะทุอย่างหนัก หลายคนออกมาสนับสนุนว่า วีระกำลังทำในสิ่งที่ภาครัฐควรทำตั้งนานแล้ว แต่บางส่วนก็เหน็บแนมว่าเขากำลังสร้างกระแสเพื่อเรียกร้องความสนใจอีกครั้ง แต่ไม่ว่าจะเป็นการเมืองหรือการเรียกเสียงดัง สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือ ประเด็นนี้สะท้อนความบกพร่องของระบบจริงๆ ค่ะ รัฐบาลไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าไม่มีปัญหา เพราะการที่มีคนกล้าเดินเข้าไปในพื้นที่พิพาทพร้อมเปิดโปงต่อหน้าสื่อ มันคือการตอกย้ำว่าปัญหานี้มีอยู่จริง และกำลังกลายเป็นบาดแผลใหญ่ในสังคมไทยที่ทุกคนต้องหาคำตอบ ภาพของวีระที่ยืนชี้ไปยังแนวเขตแดนแล้วพูดเสียงดังฟังชัดว่า นี่คือที่ดินของไทยไม่ใช่ของใครหน้าไหนทั้งนั้น กลายเป็นภาพดราม่าที่คนแชร์ต่อกันเป็นหมื่นๆครั้งในเวลาไม่กี่ชั่วโมง บรรยากาศเต็มไปด้วยความเข้มข้นเหมือนละครการเมืองที่เล่นกันสดๆต่อหน้าสังคม และเมื่อเขาเดินเข้าโรงพักไปแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ ภาพนั้นก็ยิ่งตอกย้ำว่า คนคนนี้ยังไม่ยอมแพ้ และพร้อมเปิดศึกกับทุกคนที่เขามองว่าละเลยหน้าที่ ดิฉันรู้สึกว่าความดุเดือดของวีระในครั้งนี้ สะท้อนเสียงในใจของประชาชนจำนวนมาก ที่อึดอัดกับการทำงานของรัฐ เราไม่ได้อยากเห็นประเทศของเราถูกล้ำเส้น หรือสูญเสียพื้นที่ทีละเล็กทีละน้อย โดยไม่มีใครเหลียวแล ดราม่าครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การทะเลาะระหว่างบุคคลกับหน่วยงานรัฐ แต่คือการตั้งคำถามถึงความศักดิ์สิทธิ์ของคำว่าอธิปไตยไทย และเมื่อเรื่องนี้ถูกโยงเข้ากับการเมือง มันยิ่งร้อนแรงเข้าไปอีก หลายฝ่ายเริ่มจับตาว่า ฝ่ายรัฐบาลจะตอบโต้หรือแก้เกมอย่างไร จะเลือกเงียบและปล่อยให้ดราม่าซาลงเอง หรือจะออกมาสู้ด้วยข้อมูลและข้อเท็จจริง แต่ไม่ว่าทางใด รัฐบาลก็ไม่อาจปฏิเสธว่า เรื่องนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ที่สังคมจับตามองมากที่สุดในรอบหลายสัปดาห์ สุดท้ายนี้ ดิฉันอยากบอกว่า ดราม่าเรื่องวีระเดือด แฉรัฐปล่อยเขมรฮุบที่ชายแดน อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเขย่าวงการการเมืองและระบบราชการอีกครั้ง เพราะมันไม่ใช่แค่ข้อกล่าวหาเล็กๆ แต่มันคือการสั่นคลอนความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อรัฐ หากรัฐไม่สามารถให้คำตอบที่ชัดเจนและโปร่งใส เรื่องนี้อาจลุกลามจนกลายเป็นไฟทางการเมืองที่ยากจะดับค่ะ